หลังจากที่พระเอกนั้นได้ใช้พลังมังกรสายฟ้าใหม่ของเขาเพื่อที่ก็จะเป็นการได้เข้าไปต่อสู้กับอสูรและตนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้มันนั้นก็ดูเหมือนกับว่าก็จะกำลังโมโหพวกพระเอกอยู่เป็นอย่างมากเลยนั่นเองพระเอกนั้นก็เลยได้บอกกับศิษย์พี่ต่อไปเลยว่าให้โปรดใจเย็นก่อนนะศิษย์พี่อสูรและตัวนี้นั้นมันก็ดันมีระดับพลังที่มันก็อยู่ในขั้นสูงมากจนมันเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าเป็นขั้นที่9ของหอคอยแห่งการเปลี่ยนแปลงไปอีกด้วยศิษย์พี่นั้นก็เลยได้บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วละจะต้องยืนหยัดและทำการต่อสู้กับมันไปที่นี่ก็เท่านั้นเองพวกศิษย์พี่นั้นก็มีความแข็งแกร่งที่เยอะแยะมากมายเช่นกันเขาก็ยังใจร้อนมากๆและก็ไม่ได้ฟังในคำเตือนในสิ่งที่พระเอกนั้นได้บอกกับเขาไปเมื่อก่อนหน้านี้ศิษย์พี่ที่เขานั้นก็มีฉายาว่าจักรพรรดิเล่าคนนี้นะครับเขาก็จึงได้ทำการใช้เคล็ดวิชาสายน้ำให้มันได้ออกมาอีกครั้งหนึ่งอสูรแรดเนี่ยมันก็เลยได้โดนเข้ามาขังเอาไว้ไปด้วยเคล็ดวิชาอันนี้และจากนั้นสายน้ำเนี่ยมันก็เลยได้พุ่งลงมาโจมตีใส่ตัวของมันไปมันเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่อสูรแรดเข้าไปอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวถึงหลายครั้งไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมและศิษย์พี่คนต่อมาที่เขานั้นก็มีพลังธาตุไม้นะครับเขาเนี่ยก็ไม่รอช้าได้ทำการประสานพลังเพื่อเข้าไปโจมตีสัตว์พลังใส่อสูรแรดตนนี้ไปแบบพร้อมๆกันอีกพระเอกของเราที่เขานั้นก็ได้เห็นไปเช่นกันเขาเนี่ยก็เลยต้องไม่มีทางเลือกแล้วพระเอกก็จึงได้จัดการใช้พลังสายฟ้าซึ่งมันเนี่ยก็เป็นวิชาที่ก็แข็งแกร่งมากๆทำให้ศิษย์พี่ทุกคนนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งถึงในพลังของพระเอกกันไปเลยพระเอกนั้นก็ทำการระเบิดพลังขั้นสุดยอดของเขาให้ออกมายื่นมือออกไปด้านหน้าอีกและจากนั้นพระเอกก็ได้บอกต่อไปว่าวิชาผนึกสายฟ้าทั้งเก้าเอ๋ยเจ้าก็จงแสดงพลังออกมาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพลังเสาหลักแห่งจักรพรรดิเนี่ยนะครับและหลังจากที่พลังของพระเอกนั้นเนี่ยมันก็เลยได้พุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้าแห่งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเนี่ยก็จะเป็นพลังท่าไม้ตายใหม่ของพระเอกนั่นเองกระบองสายฟ้าขนาดยักษ์เนี่ยจู่ๆมันก็เลยได้พุ่งลงมาณที่แห่งนี้พวกศิษย์พี่ทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เลยได้ทำการพร้อมใจกันรีบวิ่งหนีพลังของพระเอกไปพวกเขาเนี่ยก็คิดในใจเลยนะครับผมว่าถ้าหากพวกเราเนี่ยก็ไม่หลบกระบองสายฟ้าอันนี้ไปแล้วแล้วก็มีหวังพวกเราเนี่ยก็คงจะได้ตายกันแน่ๆและที่เหลือเนี่ยนะพวกเราก็จะขอฝากที่เหลือให้กับเจ้าด้วยละกันนะชื่อกวงเฉิงให้พระเอกนั้นเป็นคนที่ได้เข้าไปจัดการ กับอสูรยักษ์ตนนี้เข้าไปแทนนะครับและเมื่ออสูรแรดนั้นมันก็ได้เข้ามาเจอกับพลังวิชาท่าไม้ตายใหม่ของพระเอกแต่ทว่าตัวของมันเองนั้นก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะยังไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆเช่นเดียวกันมันนะก็เลยได้จัดการระเบิดพลังที่แท้จริงของมันให้ออกมาไปด้วยมันก็ได้ทำให้ตามลำตัวของมันจึงได้เกิดขึ้นมาเป็นพลังสายฟ้าพลังงานสีม่วงอะไรบางอย่างได้ปรากฏขึ้นเหล่าศิษย์พี่เขาก็เลยได้บอกต่อไปว่าอสูรแรดในตอนนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าก็จะโกรธพวกเราแบบสุดๆเลยก็ว่าได้พลังของมันนั้นก็เรียกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวเป็นอย่างมากและในคราวนี้พวกเรานะก็จะต้องมาตายกันไปแบบจริงๆเลยอย่างแน่นอนแต่ทว่าทันใดนั่นเองพลังวิชากระบองสายฟ้าของพระเอกนั้นมันก็จึงได้ซัดพลังเข้ามาโจมตีใส่อสูรตนนี้เข้าไปแบบเต็มๆเข้าไปเลยนั่นเองนะครับอสูรแรกที่มันนั้นก็มีความพยายามที่จะเข้ามาต้านทานต่อพลังอันนี้มันก็ต้านพลังกับพระเอกเอาไว้ได้อยู่แบบนานพอสมควรกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับผมแต่ทว่าในที่สุดมันนั้นก็ไม่สามารถเลยที่จะรับแรงกระแทกจากพลังของพระเอกได้ไหวมันก็เลยต้องร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นแบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยแรงระเบิดจากพลังปะทะอันนี้มันก็เลยได้ทำให้ป่าที่นี่มันก็เกือบที่จะโดนแรงระเบิดจนเกือบเทียบพังกันไปเลยทีเดียวอสูรแรดนั้นมันก็เลยได้นอนแบบแน่นิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวมันนั้นก็พยายามที่จะลุกขึ้นยืนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าลุกขึ้นก็ไม่ไหวมันก็เลยได้ล้มฟุบลงไปในที่สุดส่วนพระเอกของเราในตอนนี้เขาก็ดูเหมือนกับว่าก็จะใช้พลังของเขาไปมากมายทีเดียวได้รับบาดเจ็บไปจากการต่อสู้ในครั้งนี้ไปแบบด้วยเช่นเดียวกันพระเอกนั้นก็เลยได้บอกกับเหล่าศิษย์พี่ไปเลยนะครับว่าที่เหลือเนี่ยข้าก็จะขอฝากให้ก็เป็นพวกท่านที่ได้ช่วยกันจัดการกับอสูรตนนี้แทนข้าไปด้วยละกันนะตัวข้าเนี่ยก็คงที่จะต้องขอพักผ่อนเพื่อเอาแรงไปก่อนด้วยละกันนะศิษย์พี่และทันใดนั้นเองเหล่าศิษย์พี่ทั้งหมดพวกเขานั้นก็เลยได้ทำการปล่อยเคล็ดวิชาอันสุดท้ายเพื่อที่ก็จะเป็นการจัดการปล่อยเคล็ดวิชาอันสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นการเข้าไปปิดฉากอสูรแรดที่มันนั้นก็ได้เห็นไปเช่นนั้นมันเนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกไปมันก็จึงจัดการใช้แรงของมันแบบเฮือกสุดท้ายเพื่อเข้าต่อสู้ไปอีกครั้งตัวมันเนี่ยก็ได้ซัดพลังเข้ามาโจมตีแต่ทว่าในที่สุดแล้วมันก็เป็นมันนั่นแหละที่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพวกศิษย์พี่พระเอกไปซึ่งโดยความที่ตัวของมันนั้นก็ดูจะใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อมันเนี่ยก็ได้ล้มลงไปแล้วและมันก็เลยได้ทำให้เกิดเป็นแรงลมพายุที่มันก็ได้พัดมาหาพวกพระเอกเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันศิษย์พี่ที่เขาก็มีนามว่าเซียวหลัวเฟิงเขาก็จึงได้เดินเข้าไป เพื่อที่จะเป็นการเข้าไปเช็คดูอาการของอสูรแรดตนนี้ให้มันเป็นที่เรียบร้อยเขาก็เลยได้บอกต่อไปนะครับว่าอสูรตนนี้นะมันก็ได้ถูกพวกเราจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละมันเนี่ยก็เป็นอสูรที่ก็มีความดุร้ายเป็นอย่างมากเลยนะว่าถ้าหากว่าพวกเราไม่รีบกำจัดมันไปก่อนหน้าแล้วเราก็พวกเรานั้นก็อาจที่จะมีหวังที่จะต้องแย่ไปแน่ๆก็คงไม่สามารถเลยที่จะเข้าไปเก็บสมุนไพรในถ้ำกันไปต่อได้ด้วยนะจักรพรรดิแห่งเหล้าเขานั้นก็เลยได้บอกกับพระเอกแบบต่อไปเนี่ยนะครับว่าพวกเราเนี่ยก็แค่ทำการรับช่วงต่อมาจากตัวของเจ้าไปมันก็เท่านั้นเองถ้าทว่าทั้งหมดนี่เนี่ยมันก็เป็นฝีมือของชายคนนี้ใช่หรือไม่กันล่ะและตัวของศิษย์พี่เขานั้นก็เลยได้วางมือมาที่ไหล่ของพระเอกและจากนั้นเขาก็เลยได้บอกต่อไปว่าพระเอกเนี่ยก็มีพลังที่มันก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆสามารถที่จะจัดการไปกับอสูรที่มีพลังในระดับที่9ไปได้ภายในเวลาในชั่วพริบตาไปอีกด้วยศิษย์พี่เสี่ยวหลัวเฟิงเขานั้นก็ได้บอกต่อว่าใช่แล้วล่ะนี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันศิษย์น้องฉือกวงเฉิงเจ้านะสามารถโค่นอสูรระดับ9ไปในชั่วพริบตาเลยไม่ใช่อย่างนั้นหรือนี่ตัวเจ้าก็ไปเอาระดับความแข็งแกร่งแบบมากมายเช่นนี้มาจากที่ไหนกันหรอพระเอกก็เลยได้บอกไปว่ามันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะศิษย์พี่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพราะว่าพวกศิษย์พี่นั้นได้พยายามกันมากมายตั้งหากล่ะข้าก็เลยสามารถที่จะจัดการตัวมันได้อย่างง่ายดายไปอีกด้วยศิษย์พี่เขานั้นก็เลยได้บอกกับพระเอกว่าเป็นเช่นนั้นเองงั้นหรอแต่ว่ามันก็ประหลาดจังซึ่งเขานั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะรับรู้เช่นเดียวกันนะครับว่าพระเอกนั้นก็ตั้งใจที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนต่อตัวของพวกเขาไปนั่นเองและจากนั้นฉากต่อมาพวกพระเอกก็เลยได้เดินทางออกมาจากที่ป่าจนกระทั่งก็เลยได้มาถึงไปที่ถ้ำสมบัติแห่งหนึ่งไปจนได้พวกศิษย์พี่ทุกคนนั้นก็ต่างพากันตื่นเต้นไปแบบสุดๆก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะครับว่าที่แห่งนี้มันก็จะมีสมุนไพรแบบเยอะแยะเอาการมากๆและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นการดีถ้าหากว่าพวกมันนั้นก็เป็นสมุนไพรที่เติบโตเต็มวัยไปแล้วอีกด้วยเป็นเพราะว่าพวกมันก็เป็นการพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวและถ้าหากว่ามันไม่โตเต็มวัยแล้วเราก็เป็นเช่นนั้นขึ้นมาจริงๆนะก็มีหวังที่พวกศิษย์พี่นั้นก็จะต้องมาเสียเที่ยวกันไปเลยก็ว่าได้นะครับพระเอกนั้นก็เลยได้เดินเข้ามาเก็บสมุนไพรวิญญาณที่ป่าแห่งนี้ไปเขานั้นก็เลยได้บอกไปเลยว่าถ้าหากข้าได้นำสมุนไพรเหล่านี้เพื่อไปเพาะปลูกที่มิติต้นไม้โบราณไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มันจะต้องเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากแน่ๆในตอนนี้ข้านะก็มีปัญหาอยู่ติดเพียงแค่ข้อเดียวก็เท่านั้นนั่นก็คือข้าก็กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับการขาดสมุนไพรวิญญาณอยู่เยอะแยะมากๆนี่แหละและทันใดนั้นทั้งสี่คนพวกเขานั้นก็กำลังเก็บเกี่ยวสมุนไพรอันนี้ต่อไปอยู่เมื่อพวกเขานั้นได้เก็บเกี่ยวไปเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยได้บอกต่อไปว่าเอาละเรากลับกันพวกเราเนี่ยก็ถือได้เลยว่าคุ้มค่ากันอย่างม มากๆแล้วล่ะนะตอนนี้ซึ่งพวกศิษย์พี่นั้นก็ต่างพากันงงไปเลยนะครับก็ไม่รู้จริงๆเลยว่าสมุนไพรที่พระเอกนั้นได้เก็บเกี่ยวมานั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสมุนไพรชนิดไหนกันแน่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนพระเอกที่เขานั้นก็เป็นคนที่ก็มีความรู้เรื่องยาแบบเยอะมากๆแต่เขานั้นก็เลยต้องมาปกปิดความสามารถที่แท้จริงของเขาเอาไว้ก่อนเขาก็เลยบอกกับศิษย์พี่ไปเพียงแค่ว่าข้านะก็หวังนะว่าพวกมันเนี่ยก็จะต้องสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวและก่อนที่จะเดินจากที่แห่งนี้ไปศิษย์พี่ที่ก็เป็นทาสไม้เนี่ยนะครับผมเขานั้นก็จึงได้คิดในใจต่อไปอีกว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็ได้ทำการกอบโกยสมุนไพรแห่งนี้ไปจนหมดเกลี้ยงจนป่าไปเลยอย่างนั้นนะหลอกล้อข้าเนี่ยก็หวังจริงๆเลยนะว่าเราผู้คนต่อไปที่ได้มาเก็บเกี่ยวเอาสมุนไพรณที่ป่าแห่งนี้ไปก็จะไม่ถือโทษโกรธเคืองหรือว่าว่าอะไรพวกเราหลอกใช่หรือไม่กันล่ะและจากนั้นในฉากต่อมาเมื่อพวกของพระเอกนั้นนะครับได้เดินทางกันออกมาจากที่ถ้ำและก็เลยต้องมาพบเจอไปกับไอ้เจ้าตัวโกงคนนี้ไปแบบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งก็จะเป็นมือสังหารที่ถูกส่งมาเขานั้นก็มีนามว่าศิษย์พี่ชีฉานตัวเขานั้นที่ก็เคยได้มาพ่ายแพ้กับพระเอกของเราไปก่อนหน้านี้แต่ทว่าเขานั้นก็ดูจะไม่เกรงกลัวเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ได้บุกมาที่นี่พร้อมกับเหล่ามือสังหารถึงหลายคนด้วยกันเลยนั่นเองนะครับตัวเขานั้นก็เลยได้บอกกับพระเอกไปต่อว่าในที่สุดเนี่ยนะเชื้อกวงเฉิงข้าเนี่ยก็รอเจ้าไปอยู่นานเลยทีเดียวแต่เจ้าเนี่ยก็ออกมาจากถ้ำไปได้สักทีนึงนะซึ่งพวกศิษย์พี่ของพระเอกทุกคนเขาก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าชีชานพวกเราเนี่ยนะก็เพิ่งที่จะได้เข้าไปต่อสู้ไปกับอสูรแรดตัวหนึ่งที่ก็แข็งแกร่งมากๆต่อสู้กันไปด้วยความหนักหน่วงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะนะเมื่อตะกี้นี้แต่ตัวเจ้าเนี่ยก็ยังมาที่นี่เพื่ออะไรกันอย่างนั้นนะหลอกล้อสมุนไพรในถ้ำนะตอนนี้มันก็ไม่หลงเหลืออีกแล้วล่ะชีฉานเนี่ยนะครับมันก็เลยได้บอกต่อไปว่าไปล้างข้านะไม่ได้เดินทางมาณที่แห่งนี้เพื่อที่จะมายุ่งเกี่ยวไปกับตัวของพวกเจ้าไปหรอกนะข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะทำการฆ่าสังหารไอ้เจ้าชือกวงเฉิงผู้นั้นยังไงกันล่ะและชือกวงเฉิงเจ้าเนี่ยก็ควรจะดีใจนะที่พวกเรานะก็อุตส่าห์ให้เกียรติตัวเจ้าอุตส่าห์พาการยกพวกมากำจัดตัวเจ้าไปถึงที่นี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆกับไอ้เจ้าชือกวงเฉิงเนี่ยนะก็จงหนีไปแล้วก็หลีกทางไปซะเถอะไม่อย่างนั้นก็จงตายไปพร้อมกับมันศิษย์พี่เสี่ยวหลัวเฟิงเขานั้นก็เลยได้บอกกลับมันไปเลยนะครับว่าเราเนี่ยก็จะไม่มีทางทิ้งพวกพ้องของเราเอาไว้ข้างหลังไปอย่างแน่นอนเราจะไม่ทิ้งชือกวงเฉิงเอาไว้รอข้าจะบอกเจ้าให้และชือกวงเฉิงเนี่ยก็เป็นถึงศิษย์น้องที่น่ารักของพวกเรายังไงกันล่ะตัวโกงนะครับมันก็เลยได้บอกต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ย่อมได้เลยนะข้าก็จะจัดให้พวกเจ้าไปเช่นเดียวกันและทันใดนั้นเองนะครับผมเหล่าศิษย์พี่ทั้งหมดของพระเอกนั้นก็เลยได้พุ่งตัวเพื่อเข้าไป ต่อสู้เข้าปะทะกับมันไปอย่างกล้าหาญและถึงแม้ว่าพวกเขานั้นก็จะได้สูญเสียใช้พลังงานไปอย่างมากมายในก่อนหน้านี้ไปก็ตามนะครับศิษย์พี่จักรพรรดิเล่าในตอนนี้นั้นเขาก็ไม่สามารถเลยที่จะทำการใช้วิชาคาถานามที่เขานั้นถนัดออกมาได้เลยเพราะว่าได้ใช้พลังไปจนหมดเขานั้นก็เลยต้องทำการเข้ามาต่อสู้กับพวกมือสังหารแบบมือเปล่าไปต่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองไอ้เจ้าฉีฉาเนี่ยมันก็จึงได้บอกต่อไปอีกนะครับว่าเวลานี้แหละมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะนะที่ตัวข้าก็จะมาล้างตาไปกับเจ้ายังไงล่ะชื่อกวงเฉิงข้าก็จะเป็นคนฆ่าสังหารเจ้าเองพระเอกนั้นก็เลยได้ตอบกลับไปนะครับว่าในครั้งที่แล้วเจ้าเนี่ยก็ได้โดนข้าอัดไปขนาดนั้นเนี่ยแต่ทว่าก็ยังไม่รู้จักเคล็ดลับอีกอย่างนั้นนะหรอกล้อศิษย์พี่ตัวโกงเนี่ยมันก็ถึงกับต้องยิ้มออกมาไปเลยนะครับผมและมันได้ถามกับพระเอกของเราต่อไปว่าแล้วเจ้าเนี่ยก็แน่ใจแล้วอย่างนั้นนะหรอว่าในครั้งนี้เจ้านั้นก็จะสามารถมาเอาชนะข้าคนนี้ไปได้เหมือนกับในครั้งก่อนกันล่ะในคราวนี้ศิษย์พี่ตัวโกงเขานั้นก็เลยได้ระเบิดพลังที่มันก็เป็นพลังในขั้นสุดยอดออกมาเป็นพลังที่ก็เรียกได้เลยว่าเหนือกว่าพลังของเขาในครั้งก่อนอยู่มากซึ่งในคราวนี้ศิษย์พี่ตัวโกงเขาก็จึงได้ระเบิดพลังออกมาอีกพระเอกเขานั้นก็บอกต่อไปเลยว่าศิษย์พี่คนนี้ก็ดูแข็งแกร่งขึ้นมามากเลยทีเดียวหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากข้าไปก่อนหน้านี้แล้วก็นะทำให้ตัวเขานั้นเนี่ยก็ได้มีระดับพลังเพิ่มสูงขึ้นมาจนกระทั่งไปถึงที่ขั้นระดับหอคอยเปลี่ยนแปลงในขั้นที่7ไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วอีกด้วยซึ่งตัวโกงนะครับผมมันก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าเจ้าน่ะก็จงตายซะเถอะนี่มันก็จะเป็นเคล็ดวิชาลับนามว่าภูเขาหมื่นยอดยังไงล่ะไอ้เจ้าฉือกวงเฉิงเอ้ยพลังของศิษย์พี่ตัวโกงนั้นมันก็จึงได้พุ่งเข้ามาซัดโจมตีเข้ามาต่อพระเอกที่เขานั้นก็พอที่จะหลงเหลือพลังของเขาอยู่บ้างก็เลยได้ทำการใช้วิชาผนึกสายฟ้าทั้ง9ออกมาไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ทว่าในคราวนี้เองมังกรสายฟ้าของพระเอกจู่ๆมานั้นก็เลยได้โผล่ขึ้นมาไปด้วยกันถึง3ตัวเลยทีเดียวทำให้ไอ้เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงฉี่มันนั้นก็เคยได้มาเจอกับวิชามังกรของพระเอกไปก่อนหน้านี้แล้วตัวมันก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากมันก็บอกว่าทำไมคราวนี้มังกรของไอ้เจ้าชื่อกวงเฉิงเนี่ยมันถึงได้มีเพิ่มขึ้นมาไปได้ถึง3ตัวไปด้วยกันกันละเนี่ยพระเอกของเรานั้นก็ไม่รอช้าจัดการซัดพลังแห่งมังกรเข้าไปโจมตีใส่ศิษย์พี่จนกระทั่งที่ป่าแห่งนี้มันก็เลยได้เกิดแรงระเบิดได้เกิดขึ้นมาแรงระเบิดนั้นมันก็ได้ทำให้เหล่าศิษย์พี่ของพระเอกทุกคนที่ก็กำลังเข้าไปต่อสู้กับมือสังหารพวกนี้ก็ถึงกับต้องมาหยุดยืนอึ้งตะลึงกันต่อไป แต่เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงนั้นมันก็เลยต้องมาโดนพระเอกซัดจนปลิวไปอีกครั้ง พระเอกนั้นก็เลยได้บินตามมันเข้ามาอีก เขาก็เลยทำการซัดพลังวิชาหมัดเพื่อที่ก็จะเป็นการกำจัดตัวของศิษย์พี่คนนี้ทิ้งไป เพราะยิ่งการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น มันก็ได้ยืดเยื้อออกไปมากมายสักเท่าไหร่ พวกพระเอกของเรานั้นก็จะยิ่งเสียเปรียบ เป็นเพราะว่าได้ใช้พลังไปมากมายนะครับแต่ทันใดนั้นเองศิษย์พี่ตัวโกง เมื่อมันก็กำลังที่จะถูกพระเอกฆ่าตายไปในที่สุดมันเนี่ยก็จึงได้ตะโกนเรียกพวกพ้องของมันซึ่งก็เป็นหัวหน้า เรียกให้หัวหน้าของมันได้ออกมาในทันทีซึ่งหัวหน้าคนนี้เขานั้นก็มีนามว่าซุนทันใดนั้นเองเขาก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้พระเอกของเราก็จึงแต่โดนพลังน้ำแข็งของเขาพุ่งเข้ามาโจมตีซัดจนลอยกระเด็นไปบ้างเนี่ยนะครับซึ่งชายคนที่โผล่มานั้นเขาก็มีนามว่าซุนหลัวปิงเขานั้นก็จะเป็นตัวร้ายใหม่ของเรื่องนี้ซึ่งเขานั้นก็จะเป็นศิษย์ที่ก็มีความเก่งกาจเป็นอันดับต้นๆของสำนักซี่หลิงหยวนเลยก็ว่าได้เมื่อตัวเขานั้นได้โผล่มาเนี่ยก็เลยได้บอกกับพระเอกของเราต่อไปว่านี่เจ้านะก็คิดที่จะมาฆ่าสังหารศิษย์ร่วมสำนักไปจริงๆอย่างนั้นนะหรอกล้อเนี่ยข้าเนี่ยก็ไม่อยากที่จะเชื่อเลยนะช่างเป็นการกระทำอันโง่เขลาที่ข้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่ยอมรับได้เลยนะพวกศิษย์พี่ของพระเอกนั้นเขาก็เลยได้บอกว่านี่มันก็เป็นอะไรที่แย่มากแล้วล่ะสิถ้าหากว่าชายคนนี้นั้นได้โผล่มาถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็แสดงได้เลยว่าคราวนี้พวกเราเนี่ยก็จะต้องซวยกันไปจริงๆนั่นแน่คงที่จะไม่สามารถหลบหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้แบบไปได้โดยง่ายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวก็ว่าได้นะพระเอกเขานั้นก็เลยได้บอกต่อว่าแล้วศิษย์พี่นะก็ไม่เห็นเลยยังไงกันว่าไอ้เจ้าชีชายเนี่ยเขานั้นก็เป็นคนลงมือมาโจมตีจะฆ่าสังหารข้าผู้นี้ก่อนซึ่งศิษย์พี่ซุนตัวโกงนั้นเขาก็ดูจะไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากเขานั้นก็ไม่ชอบพระเอกมาตั้งแต่ในครั้งก่อนแล้วอีกด้วยที่พระเอกนั้นก็เป็นคนที่มักจะชอบมาต่อปากต่อคำไปกับเขาเขานั้นก็เลยได้แสดงระดับพลังที่ก็เป็นพลังน้ำแข็งให้ออกมาไปอีกน้ำแข็งนั้นมันก็เลยได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปด้วยความเร็วเอามากๆพระเอกที่เขานั้นก็หลบมาได้ทันก็จึงได้จัดการซัดวิชาหมัดโจมตีใส่ศิษย์พี่ตัวโกงคนนี้เข้าไปบ้างแบบจังๆเลยนั่นเองเขานั้นก็ยังไม่เป็นไรอีกทำการใช้เคล็ดวิชาดาบน้ำแข็งของเขาให้ออกมาเข้าไปต่อสู้ซัดพลังกับพระเอกไปด้วยความดุเดือดเป็นอย่างมากทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้ามาต่อสู้กันซัดพลังกันต่อไปอย่างต่อเนื่องอีกและหลังจากที่พลังน้ำแข็งและพลังสายฟ้าของพระเอกนั้นมันก็เลยได้เข้ามาปะทะกันตาทว่าผลลัพธ์มันก็จึงได้ออกมา ว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้เสมอกันไปอีกแต่จากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ต่างลอยกระเด็นถอยหลังกลับมากันทั้งคู่พระเอกเขานั้นก็เลยได้ถามไปเลยว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็มีความบาดหมางมีความแค้นอะไรต่อกันไปด้วยอย่างนั้นนะหลอกล้อศิษย์พี่ทำไมถึงต้องมาแค้นเคืองข้าผู้นี้ด้วยล่ะตัวโกงมันก็เลยได้ตอบไปเลยว่าเจ้าเคยได้ยินชื่อของคนที่มีชื่อว่าซุนเจียนไหมล่ะและเขาเนี่ยก็คือน้องชายแท้ๆของข้าผู้นี้เองยังไงกันล่ะเขาเนี่ยก็เคยได้มาโดนเจ้าฆ่าสังหารตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยเพราะฉะนั้นตัวเจ้าเนี่ยก็จงตายไปเช่นเดียวกันซะเถอะไอ้เจ้าชื่อกวงเฉิงเอ้ยและจากนั้นต่อมานะครับพระเอกเขาก็เลยได้ทำการใช้พลังแห่งมังกรให้มันได้ออกมาต่อสู้ไปบ้างศิษย์พี่ตัวโกงซุนนั้นก็เลยแต่ใช้เคล็ดวิชาน้ำแข็งขั้นเทพของเขาออกมาเข้าโจมตีซัดพลังปะทะกับมังกรสายฟ้าของพระเอกแบบต่อไปอีกสิ่งวิชาน้ำแข็งของเขาในคราวนี้มันเนี่ยนะครับก็สามารถเรียกได้เลยว่าก็จะเป็นพลังที่เทพเป็นอย่างมากสามารถที่จะใช้เพื่อแช่แข็งพลังมังกรสายฟ้าสุดแข็งแกร่งของพระเอกของเราไปได้เลยทีเดียวและในที่สุดเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าวิชามังกรสายฟ้าของพระเอกมันก็เลยต้องมาได้ถูกทำลายทิ้งไปได้อย่างง่ายดายไปในทันทีด้วยเคล็ดวิชาน้ำแข็งอันนี้ไปนั่นเองต่อมาพระเอกของเราเขานั้นก็เลยได้คิดในใจแบบต่อไปอีกว่ามันก็เป็นแบบนี้เองอย่างนั้นนะหรอที่แท้เคล็ดวิชาน้ำแข็งอันนี้นั้นมันก็เป็นอะไรที่ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันสามารถสัมผัสไปได้เลยอย่างนั้นหรอเนี่ยเปลี่ยนให้มันได้กลายเป็นน้ำแข็งได้เลยในทันทีไปอีกด้วยแล้วก็ทำลายมันทิ้งไปได้อย่างง่ายดายในคราวนี้เนี่ยนะครับพระเอกเขาก็เลยต้องถึงกับได้ใช้เคล็ดวิชาท่าไม้ตายใหม่ของเขาออกมาเช่นกันมันเนี่ยก็จะเป็นพลังเสาหลักกระบองแห่งจักรพรรดินั่นเองนะครับผมซึ่งมันนั้นก็จะไม่สามารถโดนพลังน้ำแข็งของตัวโกงแช่แข็งไปได้เลยศิษย์พี่ตัวโกงที่ได้เห็นไปดังนั้นตัวมันเนี่ยก็ต้องถึงกับตกใจไปแบบสุดๆและจากนั้นมันก็จึงต้องใช้เคล็ดวิชาท่าไม้ตายใหม่ออกมาซึ่งก็จะเป็นวิชางูเยือกแข็งไปนั่นเองเรียกได้เลยนะครับว่าวิชางูของเขานั้นมันก็จะเป็นพลังอะไรที่สุดแข็งแกร่งแบบสุดๆแต่ทว่ามันนั้นเนี่ยก็ต้องมาโดนทำลายและหายไปในทันทีเมื่อต้องมาเจอไปกับวิชาเสาหลักกระบองยักษ์ของพระเอกศิษย์พี่ซุนคนนี้เขานั้นก็เลยต้านพลังของพระเอกเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วโดนพลังกระบองยักษ์ของพระเอกนั้นแต่ซัดโจมตีใส่เขาเข้าไปแบบเต็มๆตัวเขาเนี่ยก็ถึงกับต้องได้รับบาดเจ็บอย่างหนักไปอีกด้วยแถมเขานั้นก็ยังมีความแค้นต่อพระเอกแบบมากยิ่งขึ้นไปอีกตัวเขานั้นก็เลยได้ตัดสินใจใช้พลังวิชาอะไรบางอย่างให้มันได้ออกมาเพิ่มต่อไปอีกซึ่งมันนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพลังน้ำแข็งวิญญาณให้ออกมาบ้างพระเอกที่เขานั้นก็ได้เห็นไปก็ถึงกับต้องมาอึ้งกันไปเลยทีเดียวพระเอกที่ได้เห็นนั้นก็เลยต้องมาเอาจริงกันไปบ้างนั่นเองนะครับตัวของเขานั้นก็สัมผัสได้เช่นกัน ว่าพลังน้ำแข็งนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นพลังอะไรที่เรียกได้เลยว่าก็อันตรายเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนเลยล่ะเรียกได้เลยนะครับว่าในตอนนี้วิชาดาบน้ำแข็งวิญญาณนั้นมันเนี่ยก็สามารถพุ่งผ่านหน้าพวกศิษย์พี่ของพระเอกไปอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากพวกเขานั้นก็ไม่สามารถเลยที่จะมาช่วยพระเอกป้องกันมันเอาไว้ได้พระเอกนั้นก็ถึงกับต้องเป็นแผลที่หน้ากันไปเลยทีเดียวเขานั้นก็ได้คิดในใจต่อไปว่าดาบวิญญาณพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นการโจมตีที่รวดเร็วเป็นอย่างมากเกือบที่ข้านั้นก็จะมองไม่ทันการไปเลยทีเดียวเชียวก็ว่าได้นะศิษย์พี่ตัวโกงเขานั้นก็เลยได้บอกว่าเป็นยังไงกันล่ะทีนี้พวกเจ้าก็ได้เห็นกันแล้วใช่หรือไม่มันก็เป็นเคล็ดวิชาท่าไม้ตายอันสุดแข็งแกร่งของข้าผู้นี้ยังไงกันล่ะดาบวิญญาณพวกนี้นั้นมันก็มีทั้งความคมความแข็งแกร่งแถมยังมีความรวดเร็วที่มันก็อยู่ในระดับที่สูงมากๆถ้าหากว่าจะป้องกันมันไปแล้วแล้วก็เรียกได้เลยว่าก็เป็นไปไม่ได้หรอกและทันใดนั้นเองพวกศิษย์พี่ของพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งต่อไปอีกเมื่อพวกเขานั้นก็ได้เห็นไปเลยว่าพระเอกของเรานั้นก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยศิษย์พี่ตัวโกงนั้นมันก็อึ้งไปเช่นกันเขาก็บอกต่อไปเลยนะครับว่าน้อยแน่ไอ้เจ้าฉือกวงเฉิงเอ้ยนี่แกและเขานั้นก็เลยได้ทำการสาดพลังวิชาดาบน้ำแข็งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกของเราไปอีกครั้งหนึ่งพระเอกนั้นก็เลยได้ใช้ปล่อยพลังของเขาให้มันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำให้มันก็เลยต้องมาเปลี่ยนสีไปดาบวิญญาณในตอนนี้มันนั้นก็พุ่งผ่านทะลุการป้องกันทั้งหมดมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยพระเอกของเรานั้นเขาก็จึงได้ใช้พลังใหม่ของเขาให้ออกมาเช่นเดียวกันมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเคล็ดวิชาผ่าคัมภีร์แห่งสวงสวรรค์ไปนั่นเองศิษย์พี่ซุนตัวโกงที่ได้เห็นก็ถึงกับต้องอึ้งทึ่งแล้วก็โกรธจัดเขานั้นก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าพระเอกก็จะมีวิชาลับที่มันก็แข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้ตัวเขานั้นก็เลยต้องมาใช้พลังทั้งหมดของเขาออกมาเช่นกันในการเข้าโจมตีเข้าปะทะกับพระเอกต่อไปแต่ทว่าคัมภีร์ขั้นเทพของพระเอกในที่สุดนั้นมันก็สามารถจะทำการดูดกลืนพลังทั้งหมดและก็สะท้อนพลังของศิษย์พี่กลับไปได้อีกด้วยในตอนนี้ศิษย์พี่ซูนเขานั้นก็เลยต้องมานั่งวิ่งหนีพลังน้ำแข็งที่เขาภาคภูมิใจของตัวเองไปก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ทว่าในที่สุดเขานั้นก็เลยต้องมาโดนพลังของตัวเองเขาโจมตีเข้าไปที่กลางหลังแบบเต็มๆเขาที่ได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าต่อนั่นเองนะครับโดยที่ก็ได้มีเหล่ามือสังหารของเขาแต่คอยตามไปคุ้มกันไปอีกด้วยซึ่งเหล่าพวกพระเอกนั้นก็ดูเหมือนว่าก็จะใช้พลังไปแบบมากมายมหาศาลเช่นกันพวกเขานั้นก็ไม่หลงเหลือแรงที่จะสามารถตามพวกมันเข้าไปในป่าได้เลยในตอนนี้พวกตัวโกงทั้งหลายก็เลยเข้ามาพักในป่าและก็กำลังปรึกษากันว่าพระเอกเนี่ยก็จะนำเรื่องนี้เพื่อไปฟ้องกับพวกปรมาจารย์ต่างๆในสำนักซี่หลิงยวนของเราอย่างแน่นอนและถ้าหากว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงพวกเราเนี่ยก็จะต้องแย่แน่ๆแต่ทว่าศิษย์พี่ซูนเขานั้นก็กลับบอกไปเนี่ยนะครับผมว่า นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเราหรอก เป็นเพราะว่าพวกเรานะก็จะเดินทางและกลับไปฟ้องพวกอาจารย์ไปก่อนหน้าพวกมันไปมันก็เท่านั้นเอง และก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบหากคุณผู้ชมชื่นชอบก็สามารถไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมให้กับผมได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม